หลังจากที่มีข่าวจากแฟนคลับนางงามกับประเด็นดราม่าซาแซงแอบอ้างเป็นแฟนคลับด้อมวีนาปวีณาซิงรองอันดับ1 Miss Universe 2025 มีการหลอกเงินจากคนในด้อมไปใช้ส่วนตัวทำให้แฟนคลับหลายคนต่างออกมาแฉพฤติกรรมล่าสุดบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องนี้ว่าก็รู้ข่าวครับแต่อยากอยู่ห่างๆอย่าห่วงเพราะว่าเรื่องของด้อมเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและมีมาตั้งแต่ 2022 ของอิงฟ้าเริ่มต้นที่พวกเราทำด้อมกันด้อมต้องมีวินัยต้องมีระเบียบต้องมีความซื่อสัตย์ต้องจริงใจแต่ปัญหาคลาสสิกก็คือปัญหาคนหาผลประโยชน์กับด้อมหรือหาผลประโยชน์กับความรักที่คนมีให้กับศิลปินหรือผู้เข้าประกวดอันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกและมีบ่อยมีกับหลายคนเพียงแค่เรื่องมันไม่เปิดเผยออกมาหรือเรื่องได้ถูกการพูดคุยแล้วสงบลงผมก็อยากให้เรื่องนี้เขาไปคุยกันเองถามว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมสำหรับผมคิดว่ากฎหมายมันยากแต่ผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมความไม่เหมาะสมนะใช่เพราะว่ากฎหมายมันต้องยึดเอกสารถ้าเราทำเอกสารมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเอกสารใดๆให้ไปด้วยความเสน่หาอาจจะเสน่หาคนอื่นแล้วไปเอาไปรวมไว้ที่คุณมันก็เป็นเรื่องของความเสน่หาเพราะฉะนั้นผมพูดได้แค่นี้ว่าใครที่ทำก็หยุดซะและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีถ้าใครทำตามก็ขอให้ด้อมอื่นๆศิลปินคนอื่นผู้เข้าประกวดคนอื่นให้ระวังด้วยสำคัญที่สุดต้องมีแอดมินที่ดีทุกด้อมนี่คือเทคนิคเลยแอดมินที่ดีไว้เนื้อเชื่อใจยากมากซึ่งหายากมากแอดมินที่ดีจะต้องตรวจสอบบัญชีที่ดีและบัญชีที่ดีจะต้องมีการเปิดเผยทุกกรณีไม่ใช่เอามาใช้เป็นทรัพย์สินตัวเองมาซื้อตั๋วเครื่องบินมาเช่าโรงแรมเพื่อวิ่งตามศิลปินโดยใช้เงินโอนบริจาค donate อันนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากครับถ้าใครทำอยู่ก็เลิกเถอะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาขึ้นมาคนที่เสียคือคนทำคนที่น่าอายคือคนทำและคนที่จะทำให้คนไม่อยากเข้าใกล้ก็คือคนที่ทำแบบนั้นครับกลัวจะมีผลต่อภาพลักษณ์นางงามไหมไม่มีครับภาพลักษณ์ก็จะมีกับคนที่ขโมยไปของเราชิวๆสบายๆครับเหมือนคนนี้จะมีประวัติกับหลายด้อมเอาเป็นว่าผมไม่รู้เรื่องอดีตของเขาแต่เขาก็ยอมรับว่ามันเคยเป็นแบบนั้นเนื่องจากความจำเป็นหลายประการเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆแล้วมันขัดสนก็เลยเป็นเรื่องอดีตที่เกิดขึ้นจากซาแซงศิลปินคนอื่นศิลปินต่างชาติอะไรแบบนี้ครับถ้าผมมีโอกาสเจอน้องผมจะคุยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอแต่ถ้าเจอน้องผู้ที่ถูกกล่าวหาตอนนี้ผมก็สนิททุกคนไปเที่ยวอยู่กับเราถ้าเจอก็จะบอกว่าคนเราทำอะไรต้องรับผิดชอบและไม่ว่าคุณจะผิดมากผิดน้อยยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อกฎแรงโน้มถ่วงอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่เหมาะสมมันผิดพลาดยังไงชีวิตคุณก็จะต้องมีปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นก็คงจะให้การตักเตือนสไตล์ผู้ใหญ่เพื่อให้เขารู้สึกกลัวในสิ่งที่จะมีผลกระทบทีหลังเมื่อทำไปมากกว่าครับจะดำเนินคดีทางกฎหมายไหมสำหรับผมคิดว่ายากเพราะมันเป็นความชอบมันเป็นเสน่หามันไม่มีเอกสารและไม่สามารถแจกแจงได้
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับด้อมนะคะพี่อุ้มคนเดียวนะคะ
ชื่อบัญชีเป็นชื่อพี่อุ้มคนเดียว
ใช่พี่อุ้มคนเดียวคนอื่นไม่ใช่เลยค่ะ ใครที่เคยโอนให้คนอื่น หมายความว่าเงินนั้นไม่ได้มาถึงด้อมนะคะ วีนาขออภัยด้วยถ้าสมมติว่าใครที่มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้รีบแจ้งมาที่ด้อมเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็น Official ของด้อมนะคะ
อืม
มีหลายคนที่แจ้งมาเหมือนกันว่าอยู่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วเขาโอนมาให้บุคคลอื่นนะคะซึ่งบุคคลนี้ใช้ชื่อวีนานะคะใช้ชื่อพี่อุ้มไปแอบอ้างนะคะเพื่อที่จะได้เงินเหล่านั้นมาซึ่งเงินเหล่านั้นน่ะไม่ได้มาอยู่ในด้อมไม่ได้มาให้พี่อุ้มหรือไม่ได้มาให้วีนานะ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้รีบส่งหลักฐานนะคะมาให้ในด้อมได้เลยนะ แล้วก็วีนาอยากจะขออภัยด้วยนะคะถ้าใครเจอเหตุการณ์เหล่านี้อยู่นะ คือวีนาก็อึ้งเหมือนกัน วีนาบอกตรงวีนาอึ้งมากตั้งแต่ตอนที่อยู่แล้วพี่เบสเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็คนเหล่านี้เขาก็ใส่ร้ายพี่อุ้มด้วยว่าพี่อุ้มเอาเงินต่างๆเอาไปใช้ผิดหรือว่าไม่บอกหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเราจะเกิดการปรึกษากันก่อนแล้วก็รู้สึก เสียใจมากๆที่ได้ยินสิ่งเหล่านี้นะคะ คือในเรื่องของความไว้ใจอะ วีนาเองอะก็โดนมาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะ ตอนนี้ยังมาโดนเรื่องนี้อีกอะแล้วมาในฐานะคนที่บอกว่าอยากจะรักอยากจะ support เลยอยากจะต้องให้ทุกคนระวังเป็นพิเศษไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะให้มาส่งข้อความมาหาวีนามาถามวีนาหรือว่ามาแจ้งในด้อมก็ได้นะคะ ไอสิ่งที่วีนาเคยโดนไปอ่ะก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการคืน
อืม
สักบาทเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีกลุ่มที่เขาจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานเป็นทีมหรือเปล่าหรือว่าทำคนเดียว ใครที่ โดนหรือว่ารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ ให้ รีบมาแจ้งเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายนะคะ แล้วก็หวังว่าแบบในอนาคตอ่ะจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะหากใครที่กำลังดูอยู่แล้วแบบว่า รู้ว่ามีคนแอบอ้างก็ให้รีบส่งมาเลยนะคะ